นะ x กำลังสองเนาะคนที่เหลือนี่ให้เป็นใครครับ dv dv เนาะ วิธีทำให้ u คือ x กำลังสองครับ แล้วก็ dv คือใครนะครับ e กำลัง x dx ครับอ้าวเรา diff u diff u ได้เท่าไหร่ 2x dx ครับอ้าว integrate v integrate dv ได้ v ครับ integrate e กำลัง x dx ได้ e กำลัง x อ้าวข้อมูลครบแล้วข้อมูลครบแล้วเดี๋ยวไปลอกโจทย์นะ integrate x กำลังสอง e กำลัง x dx ครับอ้าวแทนสูตรครับแทนสูตรนะ x กำลังสองของเราคือ u e กำลัง x dx ของเราคือ dv ครับเนาะได้เป็นอย่างนี้อ้าว by part ครับสูตรเหลืองๆเมื่อกี้เนี่ย by part ทันไหมเนี่ยสูตรเหลืองๆเนี่ย by part integrate u dv ได้ u คูณ v ลบ integrate v du นะครับอ้าว ก็ใช้สูตรเลยได้ u คูณกับ v ลบ integrate v du ครับแทนค่าไป u v u v คือ x กำลังสอง e กำลัง x ลบกับ integrate v ของเราคือ e กำลัง x เนาะ du ของเราคือ ตรงนี้สองคนนี้คูณกันได้อะไรครับ 2x e กำลัง x dx ครับอ้าว integrate เทียบกับตัวแปร x ครูดึงเลข2ออกมานะ คุ้นๆไหมครับสีเขียวๆเธอคุ้นๆไหม integrate x e กำลัง x dx เธอคุ้นๆไหมสีเขียวๆนี่ นะ คุ้นๆไหมครับ คุ้นๆไหม เราคิดแล้วใช่ไหมเราคิดมาแล้วเนาะเราคิดแล้วเพราะฉะนั้น integrate x e กำลัง x dx มันก็คือไอ้สีเขียวๆที่ครูแรงเงานี่นะ เดี๋ยวครูจะ copy ไปวางนะครับ เนาะเราคิดมาแล้ว ตรงที่ครูแรงเงาเนี่ยเราคิดมาแล้วเรียบร้อยข้อเมื่อกี้ครับอ้าวเปิดวงเล็บหน่อยเปิดวงเล็บ อ้าวเสร็จแล้ว นะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ก็ทำตาม